I could stay like this, forever following you.
ตัดให้เลยตัว chalk ball ออกมานิดนึงนะคะ จากนั้นก็ทำลายด้านข้างค่ะ โดยการที่พยายามให้มุมนะคะ เขาชนมุม จากนั้นเราจะมาทำสายกระเป๋าโซ่จากโมนโซ่นะคะ ถ้าใครไม่มี
อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดเทคนิคดีๆ ในการทำเค้กขนมและเบเกอรี่ในทุกๆวันค่ะ มาเราจะมาเปิดตัวพี่ปูเลยนะคะ เราพบกับพี่ปูค่ะ เย
เย้
้
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ปู
สวัสดีทุกคนนะ ปูนะคะ จากร้านเค้กชูการีนะคะ ปกติปูทำเค้กสามมิติอยู่ค่ะ ก็คือทำเค้กสามมิติ ทำเค้กแต่งงาน ทำมาเกือบปีนี้ปีที่สิบเอ็ดละ แต่ถามว่าก่อนที่ก่อนที่ปูจะมาเป็นเค้กสามมิติอ่ะ
อืม
คือพี่ก็มาเป็นเค้กสามชิ้นร้อยเหมือนกัน ก็คือทำทำขายในตลาดนัดแบบนั้นเหมือนกัน
อา
แต่พอมาถึงจุดหนึ่งที่เรารู้เริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยถ้าสามชิ้นร้อยเนี่ย ถ้าฉันไม่ไปเป็นโรงงานไปต่อด้านนี้ไม่ได้ละ คือ
โอ้
มันทำไม่ได้อะเราจะทำแบบกี่ก้อนเราก็ไม่สามารถขายได้ตรงเป้าที่เราต้องการ ก็เลยแบบไปหาทางจับตัวที่อะไรก็ได้ที่มันทำได้คนเดียว
อือฮึ
เพราะตอนนั้นเราตัวคนเดียวเนาะ ยังไม่มีทีมงานยังไม่มีอะไรต่างๆ ก็เลยได้มาจับเป็นตัวเค้กสามมิติ ก็มี feedback ที่ค่อนข้างดีเนาะ เลยทำให้เราเติบโตมาได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อืมพวกเรานะ ถ้าเกิด search search ใน Google นะคะ เค้กแต่งงานนะ โอ้โห ขึ้นมาร้านพี่ปูชูการีนะคะ เป็นอันดับที่หนึ่งเลย แล้วก็เป็นเค้กนะคะที่ดาราสั่งเยอะมากนะ โอเค เราจะมาเรียนรู้นะคะ วิธีการทำเค้กกระเป๋า Chanel Boy ตัวนี้เลยนะ
ด้านในของกระเป๋านะคะ เราจะใช้ chalk ball นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนวดให้เนียนแล้วก็ตัดแต่งทรงให้เป็นทรงกระเป๋านะคะ เราจะกดให้แน่นแล้วก็ตัดมุมนะคะ เราจะมีเทคนิคในการวัดคือวัดจากต้นแบบจริงนะคะ ต้นแบบจริงความสูงของกระเป๋านะคะ เป็นเท่าไหร่ของด้านขอบนะคะ อ่า เกินกึ่งกลางมานิดนึง เราก็จะวัดเกินกึ่งกลางนิดนึงจากกระเป๋าของเรา แล้วก็วัดความสูงขึ้นมา เขาก็จะมีความสูงที่เป็นมาตราส่วนเหมือนต้นแบบนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่ากระเป๋าจะเป็นไซส์ไหนนะคะ เราก็จะได้มาตราส่วนที่เป็นกระเป๋าเหมือนสมจริงทุกใบนะคะ จากนั้นทำการลดมุมค่ะ แล้วก็จัดแต่งทรงนะคะ ให้ได้เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ตามกระเป๋า Chanel นะคะ จากนั้นค่ะ โรยน้ำตาลฟอนดอนสีดำนะคะ เพื่อรองฐานก่อนนะคะ ความหนาก็ไม่เกินสองมิลนะคะ ถ้าเราโรยหนามากนะคะ กระเป๋าของเราก็จะหนาขึ้น แล้วก็จะเก็บทรงยากขึ้น วิธีการตัดในการคุมฐานนะคะ ตัดให้เลยตัว chalk ball ออกมานิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการประกบนะคะ ตัวน้ำตาลฟอนดอนขึ้นไปแปะอยู่ที่ตัว chalk ball นะคะ ใช้ปลายมีดนะคะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆแปะขึ้นไปค่ะ บริเวณมุมที่เกินนะคะ เราก็สามารถพับหรือว่าตัดออกได้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนวดฟอนดอนอีกแผ่นหนึ่งนะคะ โรลให้เรียบบางเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอามาคลุมด้านหน้าค่ะ วิธีการนี้ค่ะจะช่วยทำให้เราได้ขอบได้มุมของกระเป๋าที่ชัดเจนขึ้นนะคะ พยายามไล่อากาศออกให้หมดนะคะ เพื่อไม่ให้กระเป๋าของเรามีจุดพองๆอยู่นะคะ เราก็ใช้ smoother ค่ะ ช่วยทำให้การตัดของเราง่ายขึ้นค่ะ ถ้าเราเห็นร่องเห็นขอบนะคะ มันก็จะตัดงานได้คมขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ เก็บรายละเอียดไปด้านหลังให้หมดนะคะ ต่อมาเราจะทำฝากระเป๋ากันนะคะ โดยการโรลฟอนดอนนะคะ แล้วเราก็จะตัดให้เป็นมุมนะคะ สองมุมก่อน ทำการวัดตัวกระเป๋านะคะ ตัดให้เกินตัวกระเป๋าออกมาเพียงเล็กน้อยนะคะ ตัดมุมด้านล่างออกค่ะ แล้วนำไปพาดกระเป๋าดูนะคะว่าเราต้องการขนาดไหน เพราะตัวนี้จะต้องคุมทั้งหมดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆจับฟอนดอนออกมา ระวังในขั้นตอนนี้นะคะ เขาอาจจะยืดได้นะคะ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆโรลบางเกินไปจะทำให้น้ำตาลยืดได้ง่ายขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการวิธีการทำลายตัวชาแนลนะคะ มาร์กจุดทั้งสี่จุดนะคะ เพื่อกรีดลายค่ะตำแหน่งที่ mark นะคะ เราจะ mark เพียงแค่บางๆ แต่ลายที่เราจะต้องทำเนี่ยจะต้องชัด เพราะฉะนั้นกดลายลงไปนิดนึงนะคะ
Okay.
ทำการลากเส้นทุกมุมนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก่อนที่เราจะลากให้ mark ตำแหน่งที่เราต้องการลากทั้งสองฝั่งให้เท่ากันก่อนนะคะ ว่าเราจะลากไปตำแหน่งไหน จากนั้นค่ะใช้ fondant tool หัวแหลมนะคะ ในการลาก เราจะได้ขอบมุมประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดจะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมสามช่องนะคะ เรียงกันอยู่เวลาแกะแบบนะคะ คอยดูตะเข็บดูต่างๆนะคะ ของแบบต้นแบบจริงนะคะ แล้วนำมาแกะลายค่ะ ตัวลายกระเป๋านะคะ จะเริ่มจากมุมมาสู่มุมนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าด้านหน้าของเราอยู่ถึงจุดไหนเรามาร์กตำแหน่งไว้ แล้วเราก็ลากจากมุมไปมุมนะคะ ใช้ลูกกลิ้งขอบหยักนะคะทำลาย ลายตรงนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของกระเป๋าของเพื่อนๆนะคะ ไซส์นี้นะคะ กระเป๋าประมาณ แปด นิ้ว จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ จากนั้นก็ทำลายด้านข้างค่ะ โดยการที่พยายามให้มุมนะคะ เขาชนมุม เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำลายตรงนี้นะคะ อาจจะยังไม่เป๊ะในครั้งแรก ให้เพื่อนๆลองทำในน้ำตาลฟอนดอนอีกแผ่นหนึ่งแยกก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดได้แล้วเราค่อยมาทำแบบจริงนะคะนำไปพาดกับกระเป๋าทั้งใบค่ะ ตัวน้ำตาลฟอนดอนนะคะ ควรจะมีความแห้งนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำตาลเขายืด เพราะถ้าเขายืดเนี่ย มันก็จะใหญ่เกินขนาดกระเป๋าเรา ต่อไปเราจะมาทำลูกบิดปิดกระเป๋านะคะ ตัวชาแนลตรงกลาง ใช้ฟอนดอนสีทองตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็นำมาวัดตรงตำแหน่งที่เราต้องการจะวาง จากนั้นนะคะ เราจะมาทำเครื่องหมายต่างๆนะคะ ซึ่งมันจะเป็นตัวสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมเล็กๆทั้งสี่มุม แล้วก็ด้านข้างของเขาอีกสองเส้นนะคะ ซึ่งการตัดสี่เหลี่ยมต่างๆพวกนี้นะคะ เป็นการแกะลายให้เพื่อนๆนะคะ ดูจากแบบก่อนนะคะ ว่าเขาเป็นรูปทรงเลขาคณิตรูปไหนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆตัดชิ้นเล็กๆนะคะ ตามแบบ จากนั้นค่ะ เราจะมาทำโลโก้ชาแนลด้วยการไขว้นะคะ ไขว้เส้นฟอนดอนบางๆ ทำกากบาทก่อนนะคะ แล้วเราค่อยโค้งเป็นตัว C สองตัวค่ะ ใช้ปลายมีดค่ะ ตัด เราจะทาน้ำบางๆตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะนำตัวโลโก้ที่เราทำได้เนี่ยนะคะ ไปติดค่ะ ใช้ปลายมีดช่วยนะคะ ถ้าเกิดแบบเขาขยับนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรับด้านบนได้นะคะ ใช้ปลายมีดตัดส่วนเกินออกค่ะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เติมจุดตรงกลางนิดนึงค่ะ เป็นเหมือนที่บิดกระเป๋าค่ะ ทาน้ำบางๆนะคะ แล้วนำไปติดได้เลยค่ะอ่า ตอนนี้เราได้ตัวโลโก้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาทำสายกระเป๋าโซ่จากโมนโซ่นะคะ ใครไม่มีสามารถโลเส้นสองเส้นแล้วก็นำมาไขว้กันนะคะ ให้มันมีลักษณะคล้ายๆสายโซ่นะคะ แต่ถ้าใครมีโมนโซ่นะคะ ก็สามารถโลเส้นนะคะ ให้มีความหนาพอประมาณนะคะ แล้วก็กดเข้าไปในพิมพ์โซ่ค่ะ พยายามกดเขาให้เต็มตัวโมนนะคะ จะได้ลายที่คมขึ้น ใช้มีดนะคะ ค่อยๆตัดน้ำตาลฟอนดอนออกนะคะ หลายๆคนเจอปัญหาบางทีติดที่โมนซิลิโคนเกินไป อาจจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ช่วยทาบางๆก่อนนะคะ ทาแล้วก็เคาะแป้งข้าวโพดออก แล้วค่อยยัดตัวน้ำตาลฟอนดอนนะคะ เข้าไปค่ะ เมื่อเราตัดแล้วนะคะ พยายามเคาะเขาออกนะคะ ค่อยๆเคาะออก เราก็จะได้สายโซ่มาหนึ่งเส้นค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทาน้ำนะคะ ช่วยพยุงตัวสายโซ่ไม่ให้ขาดค่ะ ที่บริเวณด้านข้างของกระเป๋านะคะ ทำตัวล็อกโซ่ด้านบนโดยการโลน้ำตาลเป็นเส้นเล็กๆค่ะ เก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ ตัวนี้จะติดบริเวณขอบด้านบน ค่อยๆแปะค่ะ ทาน้ำบางๆแล้วก็ค่อยๆแปะสายล็อกลงไป ใช้ตัวฟอนดอนทูหัวแหลมเนี่ยกดเขาเข้าไปเพื่อซ่อนมุม จากนั้นนะคะ เราจะมาทำสายหนังกันค่ะ สายหนังเราจะทำเป็นสายหนังสีดำเหมือนตัวกระเป๋านะคะ ตัดเป็นเส้นนะคะ สองเส้น ให้มีขนาดความกว้างเท่าๆกันนะคะ จากนั้นค่ะ เดินขอบกระเป๋าให้เหมือนการตัดเย็บด้วยลูกกลิ้งขอบหยักค่ะ ใช้ไม้บรรทัดช่วยนะคะ แต่ว่าอย่ากดไม้บรรทัดนะคะ เพราะถ้ากดเนี่ยฟอนดอนเขาก็จะบี้แบนตามแรงที่เรากด วางแค่ให้เป็นไกด์ไลน์ในการกลิ้งลูกกลิ้งเฉยๆ ทำการทำมุมของเส้นกระเป๋าหนึ่งเส้นนะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ เราจะพับค่ะ จะมีลักษณะเหมือนกับเหมือนสายสองสายนะคะ ติดกันอยู่ จากนั้นนะคะทำตัวคล้องสายกระเป๋านะคะ นำไปคาดอีกทีหนึ่ง ค่อยๆเก็บมุมตัดมุมออกแล้วก็เก็บเข้าไปด้านหลัง แล้วก็ทำจุดเล็กๆนะคะ เป็นคล้ายๆกระดุมค่ะ แปะเข้าไปที่บริเวณสายนะคะ ทาน้ำบางๆแล้วนำมาติดบริเวณสายโซ่เลยค่ะ ติดทั้งสองฝั่งเลยนะคะ พับ แล้วก็ทาน้ำแล้วก็นำไปติดตรงบริเวณโซ่ค่ะ เวลาที่เราย้ายไปบนเค้กนะคะ ให้สายกระเป๋าเนี่ยเขาย้ายไปด้วยนะคะ ค่อยๆจับไปนะคะ ไม่งั้นก็จะขาดได้ หรือเราสามารถนำสายหนังนะคะ ไปแต่งบนเค้กได้เลยนะคะ ยังไม่ต้องทำเซตตอนนี้นะคะ ก็คือเอาตัวกระเป๋าไปวางก่อน แล้วค่อยเอาสายหนังไปติดบนเค้กนะคะ มันจะทำให้เราอะเคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นนะคะ สายมันก็จะไม่ขาด บริเวณโซ่ต่างๆนะคะ เราจะทาสีทองซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขามีความเงาขึ้นนะคะ เค้กของเราก็จะดูสวยแล้วก็หรูหรามากขึ้นนะคะ
Okay.
ตรงบริเวณสีที่เราเลอะเราสามารถใช้น้ำเปล่านะคะ จุ่มพู่กันแล้วก็แต้มบางๆไล่สีออกได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กกระเป๋าชาแนลค่ะ
ใครมีคำถามพิมพ์มาตอนนี้เลยนะ อยากทราบชื่ออุปกรณ์แต่ละชนิด อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลยนะ
ตัวนี้จะเป็นเรียกว่าอุปกรณ์พื้นฐานชุด starter kit ที่แบบจะต้องมีประจำโต๊ะการทำเค้กงานน้ำตาลฟอนดอนเนาะแล้วก็แต่ละแบบเนี่ยเขาก็จะมีอุปกรณ์เสริมต่างกันไปเนาะอย่างเช่นแบบกระเป๋าเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็จะมีอุปกรณ์เสริมตัวโมนซิลิโคนที่เป็นโมนโซ่อีกตัวหนึ่งที่แบบเพิ่มเข้ามาส่วนอุปกรณ์หลักที่ใช้ในงานน้ำตาลฟอนดอนเนาะเอ่อนับตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือมาเลยนะคะตัวที่เป็นแผ่นซิลิโคนตัวนั้นนะคะคือแผ่นซิลิโคนที่ใช้ไว้รองในการโรยน้ำตาลฟอนดอนซึ่งจะคล้ายๆแผ่นรองอบสามารถเข้าอบได้แบบนั้นก็ได้เหมือนกันพวกรองอบคุกกงคุกกี้เนาะถัดมาค่ะก็จะเป็นที่
อือฮึ อือฮึ อืม ค่ะ
roll เนาะหรือว่า rolling pin ตัวเนี้ยแนะนำแนะนำว่าต้องมีสองไซส์เนาะไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เนี่ยเวลาที่เราใช้อะค่ะเราจะใช้สำหรับการ roll เค้กที่จะคลุมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีแต่ไซส์เล็กเวลาที่เรา roll น้ำตาลแผ่นใหญ่ๆอะค่ะมันจะไม่สามารถทำได้กว้างมากคือมันจะเป็นรอยว่างั้นเถอะเนาะเราจะต้องซื้อไซส์ใหญ่เอาไว้ด้วย trick ง่ายๆเวลาซื้อไซส์ใหญ่อยากให้เลือกตัวที่มันมีน้ำหนักแบบหนักๆเวลาที่เรา roll อ่ะเราจะได้ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะส่วนถัดมาตัวนั้นก็คือจะเป็นที่ roll ฟอนดอนตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเอาไว้ทำงานเล็กๆบนโต๊ะของเราอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้เนาะก็แบบ roll พวกน้ำตาลตัวเล็กๆที่อยู่บนหน้าโต๊ะ roll ตัวแต่งว่างั้นเถอะเนาะแล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัวมีดมีดเนี่ยใช้มีดหลายแบบแบบแรกก็คือมีดสำหรับปอกผลไม้แบบนั้นก็ได้เป็นมีดยาวๆให้มันมีความยาวๆหน่อยเนาะแบบที่สองคือใช้มีดปากกาหรือมีดที่เขาใช้แกะเขาเรียกว่าอะไรอะแกะสติกเกอร์ค่ะเอาเอาตัวนั้นอะมาตัดถ้าเกิดว่ามันเป็นงานชิ้นเล็กๆมากๆนะคะถัดมาตัวแถบสีเหลืองหลายๆอันเซตนั้นเรียกว่า fondant tool ค่ะหัวเขาจะมีหลายหัวมากเอาไว้ทำงานต่างๆอย่างเมื่อสักครู่ที่เราใช้ก็จะเป็นหัวแหลมธรรมดาเนาะเวลาที่เราเอามาใช้ ถัดมาเนี่ยตัวนี้ใช้เฉพาะคนที่ถนัดคนที่ชอบตัวสีฟ้าคือ fondant tool เหมือนกัน แต่ปลายหัวเขาจะเป็นซิลิโคน เอาไว้แบบทำงานจิ้มนิดๆหน่อยๆที่ไม่ต้องการความคมมากเนาะเราก็จะใช้เป็นตัวซิลิโคน
อ๋อ
ถัดมาที่เห็นในนั้นก็คือพวกเส้นลวดต่างๆ ลวดกับไม้เนาะเราก็จะเอาไว้ดามเอาไว้ตกแต่งต่างๆด้วย เอาไว้ดามหรือก็เสียบตัวเค้กเวลาที่เราแบบขนส่งพวกนี้ค่ะ มันจะได้มั่นคงมากขึ้น
อ๋อ
ถัดไปก็คือเรียกว่า smoother หรือว่าเตารีดนั่นเอง เอาไว้ทำเรียบ คือปกติที่เราทำเค้กอะค่ะ มือเราเนี่ยมันจะมีร่องมีรอยแบบเยอะมากเนาะ แล้วก็ลายมือของเรามันก็จะไปโดนบนน้ำน้ำตาล เพราะฉะนั้นเนี่ย smoother เนี่ยก็เหมือนมือของเราสองมือเอาไว้ทำเรียบทุกส่วนเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ส่วนของด้านล่างที่เห็นกรรไกรเนี่ยสองไซส์เนี่ยก็คือว่าเวลาที่เราตัดงานชิ้นเล็กๆ เราก็จะใช้กรรไกรตัวเล็กๆ ปลายตรงนะ แต่ว่าแหลมๆนิดนึงนะคะ ส่วนอันใหญ่ก็เอาไว้ใช้สำหรับงานอันใหญ่ ถัดมาก็จะเป็นคีมตัดลวดอุปกรณ์ ตัดลวดตัดไม้ต่างๆ เราจะต้องใช้คีมเนาะ เพราะว่าถ้าเวลาเราหักเอาเนี่ย มันจะมีเสี้ยนที่ไม่แนะนำนะคะ ให้หักเอาก็คือใช้ใช้คีมตัดเนาะ มันจะคมๆนะ ส่วนถัดมาเนี่ยคือลูกกลิ้ง ตัวนี้ใช้กับงาน Chanel เมื่อสักครู่ที่ทำตัวลายกระเป๋าค่ะ จะใช้ตัวลูกกลิ้งตัวนี้ มันก็คือลูกกลิ้งที่ใช้สำหรับกลิ้งตัดผ้านั่นแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอุปกรณ์สำหรับงานฟอนดอนมีนะ
อือฮึ
ที่ใช้สำหรับงานฟอนดอน แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นพลาสติก
อือฮึ
แล้วมันไม่คม ก็เลยเลือกตัวนี้มา อันนี้เทคนิคเลยเลือกตัวนี้ที่มันแบบคมๆเนาะ
อ๋อ
เอามาใช้นะคะ
อือฮึ
ถัดมานั้นก็จะเป็นพวกไม้จิ้มฟันพู่กันต่างๆเนาะ พู่กันก็เอาไว้ใช้แบบจิ้มน้ำทาน้ำทาสีต่างๆเนาะ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นนะคะ อันนี้คืออุปกรณ์หลักๆเลย วัตถุดิบที่มีเพิ่มจากน้ำตาลฟอนดอนก็คือจะเป็นสีที่ paint ตัวนั้นจะเป็นสี metallic ค่ะ metallic food paint มันจะมีสีให้เราเลือกเนาะ สีต่างๆ เราก็เลือกเอาสีทองค่ะ มาใช้ทาได้นะอุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้สำหรับการทำงานน้ำตาลฟอนดอนตัวเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
อือฮึ อือฮึ โอ้โฮ ขอบคุณมากค่ะพี่ปู
ค่ะ
สุดยอด <laughs> นี่ค่ะพวกเราเดี๋ยวเราพบกันนะคะกับรวม สิบ สุดยอดคู่สายอาหารและเบเกอรี่นะคะ พบกับประสบการณ์ใหม่ที่คุณยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ สอนฟรีที่นี่ที่เดียวที่หน้าเพจก้อยตรงนี้นะคะ สอนฟรีนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ
ดีค่ะ
เราก็จะลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมกันนะคะบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there.